โอ้มีลูกกี่คนครับเนี่ย
ห้าคนค่ะ
มีลูกห้าคน
จ้ะ
นะครับมีลูกห้าคนพรรคคลองไทยจะนำรายได้จากโครงการคลองไทยปีละยี่สิบล้านล้านบาทเนี่ยให้ลูกหลานเราได้เรียนฟรี นะตั้งแต่ชั้นประถมวัยถึงปริญญาเอกตอนลูกห้าคนที่เรียนหนังสืออยู่ก็จะได้เรียนฟรี
ค่ะ
นะครับบอกญาติพี่น้องทั่วประเทศว่าเลือกพรรคคลองไทยลูกหลานเรียนฟรีรักษาฟรีทุกโรคทุกโรงพยาบาล บำนาญคนไทยหกสิบปีขึ้นไปเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดชีพนะครับมีโบนัสปีใหม่จากโครงการคลองไทยมีหุ้นโครงการคลองไทยฟรี
ค่ะ
เลือกพรรคคลองไทยหมายเลขหกสิบเอ็ด
ค่ะ
เลือกพรรคคลองไทยหมายเลขสิบผู้สมัครสสเขตหกชลบุรีเบอร์สิบ
เบอร์สิบค่ะ
เลือกทั้งคนทั้งพรรคนะครับ
จ้า
เลือกพรรคคลองไทยเบอร์
พรรคคลองไทย
เบอร์สิบค่ะ
ผู้สมัครเบอร์สิบพรรคเบอร์อะไรพรรคเบอร์หกสิบเอ็ดนะครับ
หกสิบเอ็ดค่ะ หกสิบเอ็ดค่ะ เบอร์มาก
ปีนั้นครอบครัวคุณป้าจะได้รับ
นี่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 
โบนัสพิเศษจากกรุงไทยห้าหมื่นบาทนะครับ
จ้าจ้า
เพราะว่ามีมีมีประชากรห้าคน
อ่า มีลูกห้า
จ้า
มีสามีภรรยาอีกสองเป็นเจ็ดเจ็ดหมื่น
นะครับ สามีภรรยาเป็นเจ็ดหมื่นแล้วครับ ปีหนึ่งไม่น้อยกว่าสองแสนกว่านะครับ ปีนั้นนะครับ ถ้าป้าเขาให้มาสองพันก็เก็บไว้เลยครับ อย่าไปเลือกเขาเพราะเขาจะมาโกงกินป้าอยู่แล้วนะครับ เอาสองแสนเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วรอรับสองแสนบาทนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณมากนะครับคุณป้าเขาให้เท่าไหร่ก็เอาไว้เลยสองพันก็เก็บไว้ครับ
จ้า
แต่อย่าไปเลือกเขา
จ้าขอบคุณค่
คร
ขอบพระคุณมากนะคั
ะ
บ
รับ
ไม่เรียกคน